สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ผู้บังคับบัญชานสั่งเด้งห้าเสือสนประเวศเซ่นจับบ่อนไฮโลซอยพัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ จากกรณีพันเอกนพสิทธิ์สิทธิพงศ์นะครับผบมหนึ่งลอนะครับ นำกำลังทหารกว่า ยี่สิบ นายเข้าปิดล้อมอาคารพาณิชย์สามชั้นหนึ่งคูหาสีฟ้าไม่ติดเลขที่ภายในซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าที่สามสิบเจ็ดแขวงหนองบอนเขตประเวศกทมหลังรับแจ้งจากสายว่ามีการลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันไฮโลมีนักพนันจำนวนมากและแวะเวียนมาเล่นนะครับโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย โดยจับนักพนันรวมสามสิบเอ็ดคนเป็นชายสิบสี่คนหญิงสิบเจ็ดคน พร้อมอุปกรณ์เล่นการพนันไฮโลเงินสดกว่า สองจุด หก แสนบาทนะครับ เมื่อเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น วันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าเมื่อวันที่แปดธันวาคมห้าแปดที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสานิตมหาถวร เปิดเผยว่าตนได้สั่งการให้พลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคล บกนสี่เรียกห้าเสือสนประเวศ มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ กองบังคับการตำรวจนครบาลเป็นเวลาสามสิบวันจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงและให้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง พิจารณาข้อบกพร่องซึ่งตนเคยสั่งการไว้ก่อนหน้านี้ว่าห้ามให้มีในอบายมุขในพื้นที่นครบาลและเร่งรัดจับกุมมาโดยตลอดซึ่งหากพื้นที่ปล่อยปละละเลย และมีนอกหน่วยมาจับหรือแม้แต่มีชื่อร่วมจับ ก็ต้องถูกพิจารณาข้อบกพร่องจากรายงานเบื้องต้นในบันทึกจับกุม มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ เป็นผู้จับกุมในส่วนทางปฏิบัติมีทหารมาร่วมจับด้วยซึ่งถือว่ามีข้อบกพร่องเพราะมีชื่อต่างหน่วยมาร่วมจับทั้งนี้ทราบว่าบ่อนดังกล่าวมีการแอบเล่นมานานมาไม่นานนะครับมีรายงานว่าพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคลผบกนสี่ได้เซ็นคำสั่งย้ายห้าเสือสนประเวศกรณีเจ้าหน้าที่ทหารบุกจับกุมบ่อนไฮโลโดยมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกเมธาเจียมไกรสอยผู้กำกับการสนประเวศพันตำรวจโทสิริราชรักษารองผู้กำกับการปราบปรามสนประเวศนะครับพันตำรวจโทประกรณ์ทองช่วงสารวัตรสืบสวน สนประเวศนะครับร้อยตำรวจเอกธงชัยแก้วทาสารวัตรสืบสวนสนประเวศ และพลตำรวจโทสายุสายุมภูภักดีพุทธลาลักษณ์นะครับ สวอกสนอุดมสุขช่วยราชการ สนประเวศไปช่วยราชการที่สปกบกสี่เป็นเวลาสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนห้าแปดพร้อมตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับ